สวัสดีครับ นี่คือเรื่องราวของเคเลน นักวิทยาศาสตร์หนุ่มผู้ติดอยู่ระหว่างสองโลก โลกที่เคยเป็น และโลกที่กลายพันธุ์ โลกที่ถูกกลืนกินด้วยมหันตภัยสีเทา และเงาของโครงการไคเมราที่คืบคลานเข้ามาทุกขณะ คุณพร้อมแล้วหรือยังที่จะร่วมเดินทางไปกับ จารึกแห่งผู้รอด The Survivor's Chronicle
ตอนที่ 6 เสียงร้องจากโลงศพ ความลังเลของเคเลนไม่มีอีกต่อไปแล้ว เขายืนอยู่หน้าประตูเหล็กกล้าบานมหึมาที่สลักคำว่า ชั้นใต้ดินระดับ 7 เขตกักกันทางชีวภาพ สัญลักษณ์เตือนอันตรายทางชีวภาพที่ซีดจาง จ้องมองเขาราวกับดวงตาของปีศาจ สัญญาณปริศนาที่ดังอยู่ในแผ่นข้อมูลของเขา กลายเป็นเสียงเรียกแห่งโชคชะตาที่เขาไม่อาจเพิกเฉยได้ ไม่ว่ามันจะเป็นภูตผีหรือพระเจ้า เขาพึมพำกับตัวเอง ฉันก็ต้องเห็นมันด้วยตาของตัวเอง การตัดสินใจได้เกิดขึ้นแล้ว ประตูบานนี้แตกต่างจากบานก่อนๆ มันคือประตูนิรภัยของห้องกักกันเชื้อโรคที่ถูกออกแบบมาให้ปิดตายอย่างสมบูรณ์ มันไม่มีระบบปลดล็อกด้วยมือแบบปกติ แต่มีช่องสำหรับล้างระบบฉุกเฉิน เคเลนเคยอ่านเจอในคู่มือความปลอดภัยของมหาวิทยาลัย มันคือกลไกสุดท้ายที่จะทำงานก็ต่อเมื่อต้องใช้สารละลายเคมีที่มีฤทธิ์กัดกร่อนสูง เพื่อละลายสลักล็อกไทเทเนียมจากภายใน มันคือการเดินทางเที่ยวเดียว เมื่อเข้าไปแล้วจะไม่มีทางกลับออกมาทางเดิมได้อีกต่อไป เขาใช้เวลาเกือบ1 ชั่วโมงรวบรวมสารเคมีจากห้องปฏิบัติการใกล้เคียง ผสมมันตามสูตรที่จำได้ลางๆในหัวใจที่เต้นระรัว เขาเทของเหลวสีเขียวฟองฟู่ลงไปในช่องสำหรับล้างระบบ เสียงฟู่และควันฉุนลอยออกมาทันที โลหะเริ่มส่งเสียงราวกับสัตว์ร้ายที่กำลังบาดเจ็บ เสียงสลักล็อกเส้นสุดท้ายขาดออกจากกันดังสนั่นหวั่นไหว ประตูเหล็กกล้าบานหนักอึ้งขยับเปิดออกช้าๆเพียง1 ฟุต พอให้คนคนหนึ่งแทรกตัวเข้าไปได้ ลมเย็นเยือกที่พัดออกมาจากข้างในนั้น ปราศจากกลิ่นอับชื้นของซากปรักหักพัง มันคืออากาศที่แห้งและปลอดเชื้อ แต่กลับมีกลิ่นโลหะจางๆ คล้ายกับกลิ่นโอโซนหลังพายุฟ้าคะนอง เคเลนแทรกตัวผ่านช่องแคบนั้นเข้าไป และประตูก็เลื่อนปิดลงตามแรงโน้มถ่วง ผนึกเขาไว้ในสุสานแห่งนี้ ชั้นใต้ดินระดับ 7 คือความหนักร้ายที่ถูกสร้างขึ้นมาจากเหล็กกล้าและกระจกนิรภัย ทางเดินเป็นสีขาวปลอดเชื้อ แต่ถูกแต่งแต้มด้วยรอยคราบสีน้ำตาลเข้มที่แห้งกรังไปแล้ว ไฟฉุกเฉินสีแดงที่กระพริบเป็นจังหวะ สาดส่องให้เห็นภาพอันน่าสยดสยองเป็นพักๆ ผนังส่วนใหญ่เป็นกระจกหนาที่มองเข้าไปในห้องทดลองต่างๆ ที่ตอนนี้ว่างเปล่า แต่ก็ไม่เชิง ห้องทดลองแรก บนโต๊ะผ่าตัดโลหะ มีโครงกระดูกของสิ่งมีชีวิตบางอย่างนอนอยู่ มันมีรูปร่างคล้ายมนุษย์ แต่มีกระดูกซี่โครงที่งอกออกมาภายนอกราวกับกรงเล็บ ห้องที่สองผนังและเพดานถูกปกคลุมไปด้วยมวลชีวภาพสีดำที่แห้งกรัง มันเคยเป็นสิ่งมีชีวิตที่เติบโตอย่างไร้การควบคุม จนกระทั่งอากาศหรืออาหารหมดไป ห้องที่ 3 มีเพียงกรงเหล็กขนาดใหญ่ที่ประตูถูกบิดงอจนพังทลายออกมาจากข้างใน เคเลนเคลื่อนที่ไปข้างหน้าอย่างเชื่องเชื่องปืนไรเฟิลอยู่ในท่าเตรียมพร้อม สัญญาณบนแผ่นข้อมูลของเขานำทางลึกลงไปเรื่อยๆ มันดังชัดขึ้นทุกย่างก้าว แล้วเขาก็มาถึงโถงทางเดินที่ยาวและกว้างขวาง และได้พบกับผู้เฝ้ายามแห่งสถานที่นี้ พวกมันยืนนิ่งอยู่ในเงามืดตามช่องทางเดิน รูปร่างเหมือนมนุษย์แต่สูงกว่าเล็กน้อย The Sentinel หุ่นยนต์รักษาความปลอดภัยรุ่น prototype ที่เขาเคยเห็นแค่ในแผนผัง ร่างกายของพวกมันทำจากโลหะผสมสีดำมาด แต่ตอนนี้บางส่วนของร่างกายพวกมันถูกผลึกคริสตัลสีดำของมหันตภัยสีคราม งอกทะลุออกมาจากแผ่นเกราะราวกับต้นไม้ที่งอกออกมาจากก้อนหิน พวกมันดูเหมือนจะปิดตัวลงแล้ว แต่เคเลนไม่ไว้ใจอะไรทั้งสิ้น เขาเคลื่อนที่อย่างเชื่องเชื่องย่ำเท้าลงบนพื้นอย่างแผ่วเบาจนแทบไม่มีเสียง เขากลั้นหายใจขณะที่เดินผ่าน Sentinel ตัวแรกไป เขากำลังจะผ่านตัวที่สองไปได้ แต่แล้วข้อเท้าของเขาก็ไปเตะเข้ากับปลอกกระสุนเก่าที่ตกอยู่บนพื้น เสียงโลหะกระทบพื้นเบาๆ ดังขึ้น แต่มันก็ดังพอ แสงสีแดงฉานสว่างวาบขึ้นมาจากช่องมองของ Sentinel ทุกตัวในโถงพร้อมกันหมด หัวของมันหันขวับมาทางเขาอย่างพร้อมเพรียง แขนของมันเปลี่ยนรูปเป็นใบมีดที่คมกริบ พวกมันตื่นแล้ว เคเลนไม่คิดเขาวิ่ง Sentinel ตัวที่ใกล้ที่สุดพุ่งเข้ามาหาเขาด้วยความเร็วที่ไม่น่าเชื่อ ใบมีดของมันฟาดผ่านอากาศในจุดที่เขาเคยยืนอยู่เมื่อเสี้ยววินาทีก่อน เคเลนกลิ้งตัวหลบและยิงสวนกลับไป กระสุนกระทบกับเกราะของมัน แต่กลับแฉลบออกไป เกราะหนังเกินไป เขาคิดอย่างตื่นตระหนก เขาไม่มีทางสู้กับพวกมันตรงๆได้ เขาต้องใช้สมอง เขาวิ่งเข้าไปในห้องควบคุมที่ใกล้เคียง แผงควบคุมยังมีไฟฉุกเฉินติดอยู่ เขาทุบกระจกและดึงคันโยกขนาดใหญ่ลงมา ประตูนิรภัยเอกฉุกเฉินบานยักษ์เลื่อนลงมาอย่างรวดเร็ว เคเลนลอดผ่านไปได้ทันเวลาพอดี แต่มันก็บดขยี้ Sentinel ตัวหนึ่งที่ตามเข้ามาจนร่างแหลกละเอียด เขาวิ่งต่อไปตามทางเดินที่ซับซ้อน เขารู้ว่าเขาแค่ซื้อเวลาได้ชั่วคราวเท่านั้น สัญญาณบนแผ่นข้อมูลดังแรงขึ้นทุกที เขาใกล้ถึงแล้ว ในที่สุดเขาก็มาถึงปลายทาง คือห้องโถงทรงกลมขนาดมหึมาที่อยู่ใจกลางของชั้นใต้ดินระดับ 7 ที่นี่คือที่มาของสัญญาณ แต่ที่ใจกลางของห้องนั้นไม่มีเสาอากาศวิทยุหรือเครื่องส่งสัญญาณใดๆทั้งสิ้น มีเพียงวัตถุชิ้นเดียวที่ตั้งตระหง่านอยู่บนแท่น มันคือแคปซูล cryosleep แต่มีขนาดใหญ่และซับซ้อนกว่าของเขาหลายเท่า มันดูเหมือนโลงศพแห่งอนาคตที่สร้างขึ้นมาจากโลหะสีขาว และกระจกกันกระสุนสีดำทึบ สายเคเบิลและท่อหล่อเย็นจำนวนนับไม่ถ้วน เชื่อมต่อกับมันราวกับใยแมงมุม จอภาพชีวมาตรหลายจอยังส่องแสงสีเขียวจางๆ แสดงผลการทำงานของหัวใจและการทำงานของสมองที่ยังมีอยู่ และที่ด้านข้างของมันมีตัวอักษรสีแดงเข้มสลักไว้ Project Chimera ต้นแบบ 00 สัญญาณมันดังมาจากข้างในนี้ มีใครสักคนหรือบางสิ่งยังมีชีวิตอยู่ข้างใน หัวใจของเคเลนเต้นเร็วจนแทบจะระเบิดออกมา เขาเดินเข้าไปใกล้ๆอย่างช้าๆ และเชื่อมต่อแผ่นข้อมูลของเขาเข้ากับช่องเชื่อมต่อข้อมูลของแคปซูล เขาพยายามจะเข้าถึงไฟล์ข้อมูลประจำตัวของผู้โดยสารที่อยู่ข้างใน ไฟล์ส่วนใหญ่ถูกล็อกด้วยรหัสผ่านระดับสูงที่สุด แต่เขาก็สามารถถอดรหัสไฟล์พื้นฐานออกมาได้ไฟล์หนึ่ง มันคือไฟล์ข้อมูลทางพันธุกรรม เคเลนอ่านข้อมูลบนหน้าจอ และโลกทั้งใบของเขาก็พังทลายลงเป็นครั้งที่สอง ชื่อผู้โดยสาร ข้อมูลถูกลบ โปรไฟล์ทางพันธุกรรม มีความเข้าใจกัน 99.99%กับเคเลน ข้อมูลถูกลบ เป็นไปไม่ได้ มันจะเป็นไปได้ยังไง ก่อนที่เขาจะทันได้ประมวลผลข้อมูลที่น่าตกใจนี้ การกระทำของเขาก็ไปกระตุ้นระบบป้องกันตัวเองของแคปซูล ตรวจสอบการเข้าถึงข้อมูลโดยไม่ได้รับอนุญาต เริ่มกระบวนการปลุกฉุกเฉิน เสียงไซเรนดังลั่นไปทั่วห้อง ไฟสีแดงกระพริบสาดส่องไปทั่วทุกแห่ง เสียงไอน้ำแข็งดังขึ้นพร้อมกับควันที่พวยพุ่งออกมาจากแคปซูล อุณหภูมิในห้องลดลงต่ำอย่างรวดเร็ว จนเกิดเป็นเกล็ดน้ำแข็งเกาะตามผิวของเขา เคเลนยืนตัวแข็งทื่อจ้องมองไปที่โลงศพสีขาวนั้นด้วยความหวาดกลัวและไม่เชื่อสายตา กระจกสีดำทึบด้านกลางของแคปซูลเริ่มใสขึ้นช้าๆ เผยให้เห็นเงาร่างของมนุษย์ที่อยู่ข้างใน และแต่นั้น มือข้างหนึ่ง มือที่ขาวซีดและเรียวยาน ก็ทาบลงบนกระจกจากข้างใน สัญญาณนั้นไม่ใช่เสียงร้องขอความช่วยเหลือ มันคือตะขอเบ็ดที่ล่อให้เขามาที่นี่ และเขาก็เพิ่งจะติดกับมันเข้าอย่างจัง